เอาละครับแล้วก็มาคุยกับนายช่าง
ครับผม
ผู้ทำการก่อสร้างนะช่างดำนะช่างดำ
แนะนำในช่างชื่อช่างดำฮะ
ช่างดำครับ
ฮะในพื้นที่จันทร์
จันทบุรีเนาะ
ระยองชนในภาคตะวัน
มะขาม
มะขาม
ออกนะฮะตอนนี้อยู่ที่มะขาม
จะถามความรู้สึกช่างดำเป็นไงบ้างกับการประกอบ
ไวครับงานไปไวมาก
ครับผม
และความแข็งแรงก็โอเคครับดี
แล้วทีแรกมีกังวลไหมที่ว่าอย่าง ไม่เคยทำเลยอะไรเงี้ยฮะ
ก็กังวลนิดหน่อยครับแต่พอทำจริงๆแล้ว มันง่าย
ง่ายเนาะอ่าฮะ
ถึงไม่เคยทำก็ยังทำได้ครับ
ก็แค่นี้ก็วันที่4เอง
ครับ
วันที่สี่
เนาะฝนตกทุกวันเหมือนกัน
ปัญหาเรื่องฝนนิดหน่อย
ครับ
เรื่องฝน
ครับ
คืออุปสรรคจะมีเรื่องฝนฮะเพราะว่าเขาจะตกเลย
ครับ
ฮะ
ทำให้ทำงานเราก็ดึงเวลาไปนิดนึงครับ
ฮะ
งานมันต้องใช้ไฟ
ความปลอดภัยอะครับ
ครับ
เรื่องการลื่นเรื่องเครื่องจักรแล้วก็เรื่องไฟฟ้า
แต่การประกอบก็ถือว่าไวเนาะช่างดำ
ไวครับโดยรวมถือว่าไวมากเลยแหละ
ครับ
ครับ
ก็
ล่นเวลาได้เป็นเดือนเนี่ย
นะฮะ
ฮะ
แล้วก็วัสดุ
กับ
ที่ว่าสิ้นเปลืองที่เหลือจากหน้างานก็
น้อยมันก็น้อยมากอะเนาะ
ไม่มี มีน้อยมาก
ครับ
อาจจะมีเหลือบ้างแต่น้อยน้อยมากครับน้อยมากครับ
ครับ
นะฮะแล้วอยากจะรบกวนฝากช่างดำฝากเบอร์โทรไว้เผื่อเพื่อนๆใครสนใจเนาะ
ครับผมในภาคตะวันออกฮะลองติดต่อช่างดำนะฮะก็จะใช้บริการ
ช่างดำ ครับ เบอร์อะไรครับช่างดำ
0959528743ครับ
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังไงผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้เนาะ
ครับ
ฮะก็
ครับ
ยินดีที่ได้ร่วมงานกันโอเค
ร่วมงานนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณมาก
ก็คงอาจจะมีหลังต่อไปเนาะช่างดำครับ
มาก ครับผมฮะ ครับผม
พี่เขามาให้ความรู้ใหม่ๆเยอะ
ครับ
<laughs> ช่วยกันครับผม
เนาะ
โอกาสหน้าได้มา อีกแน่ครับเจ้าอ่างทอง
ได้เลยครับผมงั้นไม่รบกวนแล้วครับขอบคุณช่างดำครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ
ผมสวัสดีครับพี่ช่าง
สวัสดีครับเพื่อนๆ
ครับครับผม
ครับผม
วันนี้เราอยู่ถึงที่หน้างานแล้วเนาะ
ครับผม
นะฮะ
วันนี้มาถึงหน้างานแล้วครับอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรี
จังหวัด จันทบุรีนะครับอำเภอมะขาม
แล้วก็อยู่ในสวนทุเรียนฮะ
สวนทุเรียนนะครับเพื่อนๆดูนะครับผมนะฮะ
ครับ
แต่ไม่มีลูกนะครับมีแต่ต้น
กำลังออกดอกฮะ
กำลังออกดอกวันนี้เรามาทำอะไรบ้างครับ
นี่ฮะ วันนี้เราจะวางคานวางเสาแล้วก็ข้างบนจะเป็น
ครับผม
precast เป็นผนังสำเร็จฮะ
สำหรับ ภาพข้างหลังที่เราเห็นอยู่
ครับผม
ครับผม precast
ครับผม
ฮะ
ชิ้นงานเรามา4 คันรถครับผม
4 คันรถมาถึงเมื่อคืนนี้
มาถึงเมื่อคืนนี้ครับผมมืดหน่อยครับผม
ครับผม ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะเบื้องต้นนะครับ อืมก็ยังมีอยู่อีกข้างหลังอีกยังไม่ได้เอาเข้ามา
ครับผม
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยของลูกค้าจะเป็นคานชั้นล่างคานกอดิน
อ่าฮะ ครับ
แต่ เป็นใต้ถุนโปร่ง
ครับ
แล้วก็มีชั้นสองวางคานแล้วก็วางแผง
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวติดตามครับผมว่าขั้นตอนยังไง
อ่าฮะ ก็เดี๋ยว รอชมนิดนึงตอนนี้กำลังรอช่างทีมงานหน้างานอยู่นะฮะ
ครับผม
อ่าฮะ
กำลังเตรียมความพร้อมครับผม
ได้ครับเดี๋ยวรอดูการติดตั้งนะครับ
ครับ
อ่าฮะโอเคครับผม
ติดตามด้วยครับผม ก็เดี๋ยวถ้ามันเกยกันมันไม่ได้แล้ว นิดนึง ไม่น้าไปอยู่ริมในดินี่ ผัดกันไหม
ขึ้นนิดนึงขึ้นนิดเอาขึ้นนิดนึงก่อน
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ลง
ไม่ใช่นะนี่นะต้องดันตรงนี้ แต่นะเขามีอีก เยอะ เร็วก็ข้าวไป
อืม
ได้ได้ บอกให้บอกพี่ดงยางคนนี้ ให้เรื่องมันนี้ตรงนี้อย่าไม่ลง ให้เสมอนะให้เสมอก่อนให้เสมอก่อนนะ
ไม่รู้อ่ะ
เพิ่มเบรกไว้ก่อนเดี๋ยวเย็น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้องอย่าไปพูดดิอย่ามือกันได้อะไรเปลี่ยนนะ ข้างเยอะไหมเดี๋ยวพี่แป๊ะดูข้างด้วย
ครับเราก็ดูการประกอบ
แป๊ะข้างด้วย
กันไปแล้วนะครับ บางส่วนนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อาจจะนำเสนอได้ไม่ครบถ้วนนะครับ
นะ
ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามตามเบอร์หน้าคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยทางบริษัทขอขอบคุณนะครับ ทีมช่างนะครับ
เอาไม้ดีกว่า
ที่ได้การต้อนรับอย่างดีมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณณที่นี้นะครับ ครั้งต่อไปนะครับ จะไปประกอบที่ไหนฝากเพื่อนๆติดตามด้วยกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับผม ไปก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ
ช้าช้าช้า
เงาะกำลังบานนะที่สวน ว่ามะยงชิดหน้าบานบานตอนฝนตกคราวที่แล้ว
ดู ขอบรอบลุง
หมดเลย
ดูขอบเสมอนอก
เนี่ยมันยังเงาะกำลังบานตกอีกแล้ว
ดูเสมอนอกไว้เอา ดูก่อนเอาลุง
มันจะเหลือให้เรากินกันไหมเนี่ย
ช้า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 
จะเหลือให้เรากันไหม
หน่อย อ๋อ
เงาะกำลังบาน
ไม่ลุงต้องให้เสมอนอก
ลอง เอาว่าเอา ดึงมาไหม